นายเสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงนายภูมิธรรมเวชยชัยที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคและกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองเพื่อไทยฟันธงรัฐบาลประยุทธ์อยู่ไม่ถึงการประชุมเอเปกเดือนพฤศจิกายนนี้ถ้ายังเห็นแก่ประเทศชาติให้รีบตัดสินใจออกเปิดโอกาสประชาชนเลือกอนาคตด้วยตัวเองโดยย้ำว่านายกจะอยู่จนครบเทอมไปจนถึงปีหน้าและจะอยู่จัดงานประชุมเอเปกในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยเพราะถือเป็นสิทธิ์ของนายกรัฐมนตรีที่จะอยู่ได้จนครบเทอม นายเสกสกลระบุว่ายิ่งตอนนี้ประเทศชาติและประชาชนกำลังเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดนายกก็ยิ่งจะต้องอยู่แก้ไขปัญหาก่อนไม่ทิ้งประชาชนอย่างแน่นอนซึ่งแม้นายภูมิธรรมและพรรคเพื่อไทยจะไม่เห็นศักยภาพการบริหารประเทศของนายกแต่ตนเองเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศเห็นว่านายกแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศอย่างไรบ้างและยืนยันนายกยังทำงานไปจนถึงปีหน้า ตนเองไม่เข้าใจว่าเหตุใดคนในพรรคเพื่อไทยรวมถึงนายภูมิธรรมที่เป็นผู้ใหญ่เป็นอดีตรัฐมนตรีถึงอยากให้นายกยุบสภาหรือลาออกทั้งที่ประเทศชาติกำลังประสบปัญหาจากโควิดและต้องการนายกและรัฐบาลแก้ไขปัญหาให้ต่อเนื่องหรือว่านายภูมิธรรมไม่สนใจประชาชนจึงอยากให้เลือกตั้งไวๆอยากเข้ามาเป็นรัฐบาลเพื่อช่วยนายใหญ่2คนที่หลบหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศใช่หรือไม่ ซึ่งตนเองย้ำว่าไม่มีใครห้ามให้นายใหญ่นายภูมิธรรมเข้าประเทศเข้ามาได้เลยมารับโทษก็จบแล้ว ตนมองว่านายภูมิธรรมว่างเว้นไม่ได้มีตำแหน่งสสการอยากให้ยุบสภาควรหันไปถามสสส่วนใหญ่ในสภาว่าเห็นด้วยหรือไม่อย่าเอาความคิดส่วนตัวมาตัดสินแทนคนอื่นเพราะกิเลสอยากกลับมามีตำแหน่งอีกย่อมเข้าใจได้ว่านายภูมิธรรมเว้นวรรคตำแหน่งไปนานแต่ตนอยากบอกว่าคงได้แค่ฝันกลางวันหรือจินตนาการแบบคนพร่ำเพ้อไปเถอะเพราะยังไงนายกไม่คิดยุบสภาและลาออกจะอยู่ให้ครบอายุรัฐบาลนี้4ปีและประชาชนอาจจะให้สนับสนุนให้เป็นต่ออีก4ปีในสมัยหน้าจะได้ปิดโอกาสการกลับมาของเจ้าของคอกที่ชื่อโทนี่และให้เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านตลอดชีพไปเลยดีไหม